สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook นะครับ วันนี้ก็ นี่นะครับ เห็นหญ้าไหมครับนี่ ไม่รู้เขาเรียกหญ้าอะไรนะครับนี่ ก็วันนี้เราจะมา ลองตัดหญ้านะครับด้วยเครื่อง ตัดหญ้าแบตเตอรี่นะครับนี่ ครับเพิ่งสั่งมา ใหม่ๆนะครับนี่ เอาไปลองกันเลยนะครับ ก็ แบตหนึ่งลูกนะครับ12 8 แอมป์นะครับ ก็เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านี่นะครับ หรือว่าตัดข้าวดีดตัดปลายข้าวนะครับแล้วก็ตัด หญ้าที่แก่ๆตรงปลายมันนะครับ ก็ซื้อมาเก็บเงินปลายทางนะครับ ในราคา 1,200 นะครับ นี่นะครับเราก็คีบแบบนี้นะครับ ใส่กระเป๋าเลย ก็มี ที่ปรับความเร็วด้วยนะครับ เดี๋ยว ปรับองศาได้ด้วยนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ เอาไปตัดกันเลยนะครับ เบาดีนะครับนี่ ก็อะไรอีกนะครับ ก็ความยาวของด้ามก็1.90 เมตรนะครับนี่ ก็ มันจะใช้ดีนะครับ เขาเรียกหญ้าอะไรนะครับมันเป็นเหมือนกกหรือเปล่า ต้นมันสามเหลี่ยมนะครับนี่ ขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ต้องรอนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น มอเตอร์นะครับ เราจะตัด เอาแบบเหมือนเครื่องตัดหญ้าไม่ได้นะครับต้องรอนิดนึงนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับไม่ได้ ถ่ายมาฝั่งโน้นนะครับ มันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ มันดีตรงที่มันเบานะครับนี่ โอ้กัดบนเทียบนะนี่ ก็ตัดเฉพาะปลายๆนะครับ ตรงที่หญ้ามันแก่นะครับ อ๋อ มันต้องรอนิดนึงนะครับ มันไม่เหมือนเครื่องยนต์นะครับ ก็จะได้เร่งเอาเร่งเอานะครับ หญ้าเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เขาเรียกกกหรือเปล่า ต้นกกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ มันจะเป็นต้นสามเหลี่ยมนะครับ นี่ มีกลิ่นฉุนๆหน่อยๆนะครับ หญ้า ประเภทนี้นะครับ โอ้หนาเลยนะครับ ตรงนี้ ก็แบตเตอรี่นี่ก็เราซื้อต่างหากนะครับ แบตเตอรี่ก็ไปแกะเอาแบตมาใส่นะหรือว่า แบตถังฉีดยาเรานะครับ นี่นะตัวนี้หนาๆเลยนะครับนี่ เห็นเขาเขียนไว้ในเครื่องนะครับ ผลิตในไทยนะครับ ตัวนี้ เห็นเขาขายมีหลายราคาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ น่าจะตัวแพงสุดแล้วมั้งครับ ตัวนี้ก็ปรับเป็น เร่งสุดเลยนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ นี่นะครับ ใบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆใบคัตเตอร์นะครับ นี่ มันจะเป็นสองชิ้นนะครับ ประกบกัน ก็มันจะหมุนย้อนเครื่องตัดหญ้าหมุนมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มอเตอร์ตัวนี้ ก็ น่าจะ ชอบตรงที่มันเบาด้วยนะครับ นี่ น่าจะพอใช้อยู่นะครับ นี่ตัดเฉพาะแต่ปลายๆมันนะครับ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ